ข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดเขาบอกว่าอะไรข้อสิบเอ็ดรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี
ด้านเอซียาว
รูปสามเหลี่ยม เอบี ซี เอ บี ซี โดยมีด้าน เอ ซี นี่เรียกด้าน เอ ซี เนาะ
ยาวเท่ากับ
ยาวเท่ากับด้านบี
เอ
ซีเอ
บี
สองด้านนี้เท่ากันรูปสามเหลี่ยมฟังนะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันสามด้านเราเรียกสามเหลี่ยมด้านเท่า อย่างนี้เรียกสามเหลี่ยม
ด้านเท่า
ด้านเท่าแต่ถ้าเกิดมี ด้านเท่ากันเพียงสองด้านแบบนี้ เราจะเรียกมันว่าสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไร
หน้าจั่ว
อ่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว โอเคไหมชื่อชื่อเรียกถ้าเป็นภาษาอังกฤษ isosceles triangle
ครูน่ะครูหน้าจั่วด้านเท่า
โอ้โห isosceles triangle เผื่อเผื่อ
ครูหน้าจั่วด้านเท่า
เผื่อหนูไปเจอใน English โปรแกรมโอเคป่ะอ่ะทีนี้ดู
ครูหน้าจั่วด้านเท่า
ทีนี้ไม่พอไม่พอ ถ้าเกิดตรงนี้เท่ากันนะดูนะถ้าเกิดด้านตรงนี้เท่ากันสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะมุมที่ฐานจะเป็นยังไงกันด้วย เท่ากันด้วยถูกต้องมุมนี้สองมุมนี้จะเท่ากันด้วย โอเคนะทีนี้โจทย์เขาบอกมาให้เราแล้วมุมนี้เท่าไหร่ครับ สามสิบหกแล้วเขาถามเราว่ามุมนี้เท่าไหร่ถูกไหม เมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าด้านประกอบมุมยอดตรงนี้เท่ากันมุมที่ฐานเป็นไงกัน เท่ากัน
เท่ากัน
เอ๊ะเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วผลรวมของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้เท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบ
โอ้เยี่ยมมากตอนนี้เรารู้เท่าไหร่แล้ว
ร้อย
รู้สามสิบหกเราก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบสามสิบหกก่อนเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่และสองด้านนี้ทำไม เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหารสองหารสองถูกต้อง หารสองหารสองนะ ประเด็นเลย
เจ็ดเจ็ดสิบสอง
เฮ้ยเยี่ยมถ้าไม่เป็นตั้งหารนี้ค่ะสองเจ็ดสิบสี่ลบเหลือศูนย์หนึ่งสี่สองสองสี่ลบเหลือศูนย์ตอบ
เจ็ดสิบสอง
เพราะฉะนั้นมุมรูปสี่เหลี่ยมเราตอบเจ็ดสิบสององศา จดไว้